สวัสดีครับ มาแล้วครับ มื้อนี้เด้อ เฮ็ดงานเด้อเนี่ย จะออกไปจักหน่อยเนาะ เฮ็ดงานครับ มื้อนี้เราเว้าถึงเรื่องงานให้ฟังครับผม งานอิสราเอลมีอยู่สามประเภทเนาะ สามอย่างนะครับเนาะ มีงานรายวัน งานเหมา แล้วก็งานรายชั่วโมงครับ อันนี้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับเด้อ อันนี้งานที่ผมอยู่นี่สวนองุ่นครับ งานรายชั่วโมงครับ ชั่วโมงละ 25 ครับ นี่ครับ งานรายชั่วโมงครับผม รายชั่วโมงนะครับเนี่ย งานรายชั่วโมงเนี่ย ปึ๊บ นี่มาตัดกิ่งองุ่นออกครับ งานรายชั่วโมงครับ รายชั่วโมง ปึ๊บ ปึ๊บ นี่งานรายชั่วโมงนะครับเด้อนี่ ชั่วโมงละ 25 เด้อนี่ งานรายชั่วโมงครับผม เบิ่งงานเหมานะครับนี่ เฮ็ดงานเหมาให้เบิ่งเด้ ค่อยออกไปจักหน่อยนะ เฮ็ดงานเหมานะครับ อันนี้งานเหมานะครับ งานเหมา งานเหมานะครับนี่ การทำงานเหมานะครับ งานเหมาครับ งานเหมา งานเหมา อันนี้งานพอครับ นี่งานรายชั่วโมงครับ รายชั่วโมง นี่ครับ ชั่วโมงละ รายชั่วโมงครับ งานเหมาครับ อันนี้งานเหมานะครับเด้อ เฮ็ดซ้ายพวกหันหมู่นะครับ โอเคไปก่อน อันนี้งานเหมา โอ้ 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 อันนี้งานรายชั่วโมงครับ งานรายชั่วโมงกับงานรายวัน รายวัน เรื่อยครับ ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ